วิธีประกอบส่วนสูงนะครับ ก็ให้เราเอาส่วนสูง2ท่อนนะครับ มาใส่ด้วยกันนะครับ จะมีท่อนล่างและท่อนบนนะครับ จะมีส่วนสูงต่อกันนะครับ มีเลขบอกนะก็72 ต่อด้วย 73 นะครับ แล้วก็ทำการเสียบเข้าหากันนะครับ หันหน้าฝั่งตัวเลข มาฝั่งเดียวกันนะครับ และด้านหลังจะไม่มีฝั่งตัวเลข แต่จะเป็นเดือยล็อกนะครับ ทำการกดลงไปได้เลยนะครับ หากกดลงไปแล้วติด เดือยนะครับ ก็ค่อยๆเอามือกดตัวเดือยนะครับ แล้วค่อยๆกดลงไปนะครับ กดเดือยแล้วก็กดค่อยๆกดตัวส่วนสูงลงไปนะครับ ระวังมันบาดมือด้วยนะครับ อย่ากดแรงนะครับ มันจะกินเนื้อเราไปด้วยนะ พอใส่เกือบสุดนะครับ ก็ให้ตั้งตรงนะครับ แล้วกดลงไปเลยนะครับ มันก็จะลงล็อกพอดีนะครับ เสร็จแล้วก็ จะมีรูน็อตนะครับ เล็กๆให้ใส่นะ จะมีน็อตตัวหนึ่งแถมไปนะครับ เอาน็อตตัวนั้นใส่ล็อกอีกทีนึงครับ เพื่อความแน่นนะครับ แล้วก็ใส่ตัว น็อตตัวเล็กเข้าไปที่ช่อง น็อตอันนี้ได้เลยนะครับ ใช้ไขควงตัวปากแฉกเล็กนี่นะครับ ขันลงไปนะครับ พอหัวน็อต แนบกับตัว ปีเนียมก็ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เอามาใส่ช่องส่วนสูงของเครื่องนะครับ ด้านหน้านี้นะครับ หันฝั่งตัวเลขออกมานะครับ แล้วก็ ทำการกดลงไปตรงๆได้เลยนะครับ แล้วก็ลูดลงไปให้สุดได้เลยนะครับ ก็จะเป็นอันเสร็จนะครับ แล้วก็อันนี้วิธีใช้ส่วนสูงด้านล่างนะครับลูดกดลงมาให้สุดแล้วก็เลื่อนคานรับเอานะครับ จับที่ โคนนะครับผมอย่าจับตรงปลายนะครับ เวลาลูดขึ้นลูดลงนะ ไม่งั้นมันจะหักได้นะครับเพราะมันอ่อนนะครับ ให้จับตรงโคนนะครับ พอส่วนสูงด้านบนขึ้นมาแล้วเราก็จับตรงตัวส่วนสูงเลยนะครับ ลูดขึ้นนะครับ เพื่อป้องกันนะครับ คานหักนะครับผม แล้วก็ลูดแล้วก็อ่าน ผลตรง read here เนี่ยนะครับผม ก็ทำการลูดขึ้นลูดลงได้เลยนะครับ แล้วก็ดูผลตรง read here นะครับผม เวลาคานจับ ศีรษะแตะแล้วนะครับ อันนี้ก็คือท่าเก็บนะครับผม ต่อมานะครับจะเป็นการใส่ตัวครอบนะครับ ปิดหัวน็อตนะครับผมจะมี2ชิ้นนะมีชิ้นใหญ่กับชิ้นเล็กนะครับ ชิ้นใหญ่ให้เรา ใส่จากทางด้านหน้านะครับ จะมีช่องเว้าเสานะครับ ก็ครอบลงไปท่านี้นะครับ แล้วก็ด้านหลังชิ้นเล็กนะครับ ก็ตั้งขึ้นนะครับ ประกบนะครับ ให้ทำการสอดชิ้นใหญ่เข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็กดลงกดหน้าลงนะครับ ลงแบบนี้นะครับ แล้วก็ ค่อยๆง้างแล้วก็รูดลงไปนะครับ มันจะสีกับ เสานิดนึงนะครับ ตัวนี้เอาผ้าเช็ดออกได้นะครับ เป็นขี้ฝุ่นของพลาสติกที่ถูกันนะครับ แล้วก็แง้มข้างหลังขึ้นนิดนึงนะครับ เพื่อใส่ตัวเล็กเข้าไปนะครับ ก็ตั้งไว้ เฉยๆนะครับ ตัวเล็ก แล้วก็กดตัวใหญ่ลงมาประกบกันนะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับ ตัวนี้ วิธีประกอบส่วนสูงนะครับ ก็ให้เราเอาส่วนสูง2ท่อนนะครับ มาใส่ด้วยกันนะครับ จะมีท่อนล่างและท่อนบนนะครับ จะมีส่วนสูงต่อกันนะครับ มีเลขบอกนะก็72 ต่อด้วย 73 นะครับ แล้วก็ทำการเสียบเข้าหากันนะครับ หันหน้าฝั่งตัวเลข มาฝั่งเดียวกันนะครับ และด้านหลังจะไม่มีฝั่งตัวเลข แต่จะเป็นเดือยล็อกนะครับ ทำการกดลงไปได้เลยนะครับ หากกดลงไปแล้วติดเดือยนะครับ ก็ค่อยๆเอามือกดตัวเดือยนะครับ แล้วค่อยๆกดลงไปนะครับ กดเดือยแล้วก็กดค่อยๆกดตัวส่วนสูงลงไปนะครับ ระวังมันบาดมือด้วยนะครับ อย่ากดแรงนะครับ มันจะกินเนื้อเราไปด้วยนะ พอใส่เกือบสุดนะครับ ก็ให้ตั้งตรงนะครับ แล้วกดลงไปเลยนะครับ มันก็จะลงล็อกพอดีนะครับ เสร็จแล้วก็ จะมีรูน็อตนะครับ เล็กๆให้ใส่นะ จะมีน็อตตัวหนึ่งแถมไปนะครับ เอาน็อตตัวนั้นใส่ล็อกอีกทีนึงครับ เพื่อความแน่นนะครับ แล้วก็ใส่ตัว น็อตตัวเล็กเข้าไปที่ช่อง น็อตอันนี้ได้เลยนะครับ ใช้ไขควงตัวปากแฉกเล็กนี่นะครับ ขันลงไปนะครับ พอหัวน็อต แนบกับตัว ปีเนียมก็ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เอามาใส่ช่องส่วนสูงของเครื่องนะครับ ด้านหน้านี้นะครับ หันฝั่งตัวเลขออกมานะครับ แล้วก็ ทำการกดลงไปตรงๆได้เลยนะครับ แล้วก็ลูดลงไปให้สุดได้เลยนะครับ ก็จะเป็นอันเสร็จนะครับ แล้วก็อันนี้วิธีใช้ส่วนสูงด้านล่างนะครับลูดกดลงมาให้สุดแล้วก็เลื่อนคานรับเอานะครับ จับที่ โคนนะครับผมอย่าจับตรงปลายนะครับ เวลาลูดขึ้นลูดลงนะ ไม่งั้นมันจะหักได้นะครับเพราะมันอ่อนนะครับ ให้จับตรงโคนนะครับ พอส่วนสูงด้านบนขึ้นมาแล้วเราก็จับตรงตัวส่วนสูงเลยนะครับลูดขึ้นนะครับ เพื่อป้องกันนะครับ คานหักนะครับผม แล้วก็ลูดแล้วก็อ่านผลตรง read here เนี่ยนะครับผม ก็ทำการลูดขึ้นลูดลงได้เลยนะครับ แล้วก็ดูผลตรง read here นะครับผมเวลาคานจับ ศีรษะแตะแล้วนะครับ อันนี้ก็คือท่าเก็บนะครับผม ต่อมานะครับจะเป็นการใส่ตัวครอบนะครับ ปิดหัวน็อตนะครับผมจะมี2ชิ้นนะมีชิ้นใหญ่กับชิ้นเล็กนะครับ ชิ้นใหญ่ให้เรา ใส่จากทางด้านหน้านะครับ จะมีช่องเว้าเสานะครับ ก็ครอบลงไปท่านี้นะครับ แล้วก็ด้านหลังชิ้นเล็กนะครับ ก็ตั้งขึ้นนะครับ ประกบนะครับ ให้ทำการสอดชิ้นใหญ่เข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็กดลงกดหน้าลงนะครับ ลงแบบนี้นะครับ แล้วก็ ค่อยๆง้างแล้วก็ลูดลงไปนะครับ มันจะสีกับ เสานิดนึงนะครับ ตัวนี้เอาผ้าเช็ดออกได้นะครับ เป็นขี้ฝุ่นของพลาสติกที่ถูกันนะครับ แล้วก็แง้มข้างหลังขึ้นนิดนึงนะครับ เพื่อใส่ตัวเล็กเข้าไปนะครับ ก็ตั้งไว้ เฉยๆนะครับ ตัวเล็ก แล้วก็กดตัวใหญ่ลงมาประกบกันนะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับ ตัวนี้